เอาเลยไหมเอาเลย สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะวันนี้ พ่อของเลนะมาซื้ออุลตร้าแมนชุดใหม่นี่ค่ะเน่ ตอนนี้ชื่อบาร์เดอร์เฟเบอร์ค่ะส่วนตัวนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะตัวนี้เป็นราชาปีศาจครับนี่ตัวนี้ก็หน้าเหมือนลิงหน่อยครับ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ที่น่ารักค่ะแต่กับบัวแต่นะนี่ <laughs> ตัวนี้อุลตร้าแมนเดโอ ซึ่งอุลตร้าแมนตัวนี้ค่ะเก่งมากเลยนะครับนี่ตัวนี้อุลตร้าแมนวิกตอรี่
ไม่เห็นหน้าเลยครับอ๋อโอเค
นี่ นี่ตัวนี้อุลตร้าแมนต้นกำดับนะต้นกำดับนะครับนี่เป็นเพื่อนของตัวนี้ครับ นี่ค่ะ เป็นอุลตร้าแมนที่เกิดมาก่อนนะคะนี่ตัวนี้อุลตร้าแมนเซเว่น นี่เห็นไหมมีเขาด้วยแล้วตัวก็สวยด้วยนี่ตรงนี้มีนาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ค่ะครับ ตัวนี้เป็นเพื่อนของ อุลตร้าแมนเลโอ แต่ตัวเล็กไปหน่อยนะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็นรางหมดเลยครับ สุดท้ายอุลตร้าแมน ซึ่งตัวนี้ค่ะทำอะไรไม่ได้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อุลตร้าแมนเบเลียนค่ะ นี่ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้ครับตัวแข็งมาก นี่ เดี๋ยวเล่นจะมา เล่นให้ดูนะคะครับนี่ตัวนี้ไม่ได้แต่พ่อของน้องเรนเอาไปเก็บแล้วครับ ดูนะ เด้อ ซึ่งตัวนี้ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนี่ ดูอีกทีนะ <laughs> พอดีว่าตอนนี้มือแข็งเกินไปอ่ะ วันนี้จบแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวข้างหน้าจะมารีวิวของเล่นอะไรอีกค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ